เย้ คือจะบอกว่าไม่อยากให้ถึงวันนี้เลยทุกคน
จริง
คือวันที่
อะไรนี่มัน เอ็ม วี ภาพเราไม่ใช่ อี พี สิบสาม
ก็ใช่ไง การที่มันจะมี เอ็ม วี ภาพเราได้คือมันต้องจบ อี พี สิบสาม แล้วเข้าใจปะล่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา reaction BUS ในเพลงภาพเรา Good Quality Picture
ที่เป็น
ที่เป็น react ซ้อน react
ที่เป็น reaction ซ้อน reaction แล้วก็เป็นในเวอร์ชันคนเมา react ด้วยค่ะ
ใช่แล้ว ก็เดี๋ยวไปเราดูเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง
Let's go
คลิปนี้อาจจะเป็นตัวเองมากๆนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ขอโทษพี่อรันไว้ด้วยนะคะ
เน็กดีมาก อันนี้เน็กตัดผมละเลิศ
มึงรักเขาได้คนเดียวไง
วิ
กูรักเขามาก่อนมึงอีกค่ะ
ก็ไม่ได้จำเป็น
คือใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญสำคัญแค่ว่าใครรักมากกว่า
เออ หยุด
กูรักมากกว่าค่ะหนู
หนูวัดจากอะไรคะลูกปะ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 เริ่ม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 
อุ้ยแกใส่แว่นเหมือนพี่อรันเลยอะ
อุ๊ย
ใส่เหมือนไม่ได้แปลว่าเหมือนนะเข้าใจปะ
เหมือนเบฟค่ะ
ไม่เหมือน
เอ้
What's up, bro?
ย
Seven, eight, nine.
นี่เราเพิ่งถ่ายเรียกชันบัตติ้งใช่ไป episode สุดท้าย โอ้แล้วก็นี่เราจะมาดู
อ๋อเหรอ
เอ็ม วีของภาพเรากัน
อ๋อน่าจะเป็น last episode ของ
เออใช่
เรานี้ชัวร์ ผมไม่อยาก
จะบ้าเขาดูสอง เอ็ม วี ติดเลยอะเหมือนเราเลยอะ
แต่เราดูนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปดูบัต อี พี สิบสามไงเราก็เลยยังไม่ซึม
มาละ
เนี่ยดูท่าพอยดูท่าพอยเออท่าพอยพี่เน็ก
เสื้อเหลืองในตำนาน
เน็ตคือแบบ
คือถูกต้องอ่ะ
อืม
นี่คือยุคทองของเน็กอะ
มีท่าแอนนาแนงไหมอะ <laughs> ใน เอ็ม วี
มาคริสน่ารักมากอุ้ยเขาจับมือกับจินมุกนะคะมาคริสมึงเลิกซูมได้แล้ว
ดูดิ ชอบซูม
เฮ้ยปากกระเบน
มาคริสเท่ากับเสื้อกล้าม
มาคริสเท่ากับจริต เอ็ม วี มากเพลง เอ็ม วี มากโอ้ยเปอร์มาคริสกอดกันในเกม
อืมเขาชอบ อี พี ห้าที่สุดแล้วที่เล่นแชร์บอลน่ะ
เขายังแต่ภาพก็ยังมีความสุขเนาะ
เอา
ก็นั่นแหละหมายถึงแบบเราคิดถึงอะมึง buddy help me อันเนี้ยว้ายอลันค่ะ
อืม
กำนันสงสารพีมอะ
บ้า
บี อาร์ ว้าย
เอ๊ะเอ๊ะคุณหนูมากไปเราวิ่งไปเอาไอติมแล้ว
อืม
ยี่สิบคะแนน
<laughs> ทุกคนมาทุกคนโม้หมดเลย มาแล้ว
นี่ค่ะ
วันนั้นจัง
อืม
กูจะบอกว่าเสียงแรปของเขามีความใครรู้ปะ
ใคร
มีความหนังช่องเจ็ดอะ อุบัติรักเกาะสวรรค์นะ
อืม โอ้ย จินวุกซบโตย <laughs>
วันนี้วันเกิดพี่ฮาร์ท
เขาได้ไปทำอะไรกันมาตั้งเยอะเนาะ สิบกว่าวันอะ
สิบห้าวัน
อุ้ยนี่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  นมชมพู เอ๊ะไม่ใช่ไอติมนมปะไม่รู้
ว้าย เปอร์พิมพ์ กูจะบ้า
พิมเปอร์ค่ะหนู
เสื้อพี่อรันพูดถึง
เสื้อจริง
ใส่ทำไม
เสื้อ
อืมใส่ทำไม
นี่คือลอยตัวเลยอะ
คือเน็กหล่อมากอ่ะ
ยิ้ม ใช่ นี่คือหน้า perfect อะ
เมกก็คือเมนหนูคนแรกในบัสนะคะ
เพราะเธอ
แล้วมีหัวใจขึ้นบนหัวตุ๋ยด้วย แอะ อันนี้ใครอ่ะ
เน็ก
ก็นั่นแหละ
อ๋อ ดูไม่เหมือนกับคนนี้ใช่ไหม
เน็กติกเกิน
อุ้ยชอบภาพนี้อ่ะ พี่ขุนวิ่งตามไปที่หลังคนเดียวอ่ะ
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะเขาอยู่ข้างหลังเขายังไม่รู้เลยว่าคือใครอ่ะ
ก็กูแฟนคลับเขาไง มึงไม่ใช่แล้วค่ะ อุ้ยพี่ฮาร์ดร้องไห้ปะพี่ฮาร์ดกระพริบตา พี่ฮาร์ดร้องไห้
เขาหลีตาม
พี่ฮาร์ดร้องไห้
จริงเหรอ
หน่อยโอ้ย
เขากระพริบตาทีไม่ได้จริงๆด้วยเออ
เออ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 มีน้ำตา
โอ้ยหน้าแดงแล้ว
She remember ไง
คือกระพริบตาถี่แทบทุกคนอ่ะ
อืมพี่ก็พริบตาทีแต่พี่ฮาร์ดคือ
เรียบร้อย
ว้ายพี่ฮา
เออเออเออฮาร์ดร้องไห้จริง
ร์ด
เพราะเธ
เอามาคริสแล้วเอามาคริส
จะร้องไห้เหมือนกัน
อ ฉากนี้ควรเป็นฉากจบนะ ดูดิถูกต้องนะ
มือขุนพล
อืมเรียบร้อยลงละ
เออคุณพลร้องไห้
อุ้ย
จากจะร้องละ จินวุกจะร้องละ กูจะว่า
โอ้โหแล้ว
โอ้ยเส้นตรงมาก
อืม
มีคนร้องไห้ตาแตกอ่ะซ้ายผม
แกก็จะร้องเหอะพีม
พี่ฮาอ่ะฟังฟังฟัง
ผมรู้ยังไหนไม่ไหวว่ะ
ช็อตช็อตท่อนฮาร์ดป่ะฮุกสอง
ฝึกไปนะ ไม่ท่อนท่อนทีม
ไม่ดีป่ะ อ๋อ
อ๋อไอ้ที่รวมๆใช่ไหม
มีกอดด้วย
อ๋อ มันคือช็อตนั้น
ไม่ ท่อนผมมันคือการยำเอาเนี่ยยี่สิบสองคนมา
ไม่ตรงตรงความนั้นบอกว่าเขาว่า ทุกองค์กรก็เป็นกอด
เออ
จริงๆมันเหมือนเป็นแบบ summary ของ Bussing Thailand อีกทีนึงแบบว่า สิบสอง สิบสาม episode รวมกันอยู่ในเพลงเดียว อุ้ยจริง
เฮ้ยผม ไม่ไม่พูดต่อเลย
พี่จินน่าจะเป็นคน emotional สูงแน่ๆเลย
จริงจริงจริง
ตาตาใสกันอยู่หลายคนนะครับครับผมก็เชื่อว่า
คู่เดิม
ผมเวลาพวกเราเหนื่อยๆหรือว่าคิดถึงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
อยากดูใกล้ๆหน่อย
เอ็ม วีนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอที่
อืมอยากดูพี่ฮาร์ด
ฮีลใจพวกเราได้ดี ครับผม รักบัสทุกคนมากครับและรัก
ดูดิ
บี เอส ของครับ
พอแล้ว
ครับ ขอฝากเพลง เอ็ม วี เพลงภาพเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากกลับไปดู
ดูพี่ฮาร์ดดิ พี่ฮาร์ด เขากั้น
Bussing Thailand episode
อืม
อยู่อ่ะ
ไหนก็สามารถเช็คได้
อุ้
อืมอุ๊
ใน YouTube Channel ของ
ย
ย
Bus
พี่เปอร์คือแบบลดมาก
ลาไปก่อน
ครับผม
Seven eight nine Good quality picture.
น่ารักน่ารัก
ดูโตสุดเลยอ่ะอืม
เออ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 
พี่ฮาร์ดทำอ่ะ
เหมือนปลาเลยอ่ะ
ปะอะไร
ปลานีโม่
เน็กคือลดมาก
อะไรกูหาที่ลงได้ไหมก่อน
เออ
จริง
พี่ก็เหมือนร้องไห้นะพี่ตา
ๆช่วยพิมพ์ด้วย
<laughs> โดนบีบเลยพี่มาร์กอะ
น่ารักเออ น่ารักอ่ะ
ช็อปออน โซเน
Because of you I shine ของแท้
ก็จบลงไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับเพลงภาพเรา Good Quality Picture นะคะกับการ React ซ้อน Reaction อีกทีหนึ่งแม่
มันแอบเศร้าเนาะ
นี่ขนาดเรายังไม่ได้ดู
อืม
อีพี
อื
สิบสาม นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไปดู
ม
อี พี สิบสาม ต่อเลย แต่ว่านี่คือเขาดู อี พี สิบสาม กันมาก่อน แล้วเขาก็มาดูอันเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันก็เหมือนเป็นการสรุปจบ
อืม
อืม เราคิดผิดมากเลยที่เรา React เพลงนี้ก่อน
ถ้าเรา react เพลงนี้หลังจากที่เราดู อี พี สิบสามเราอาจจะแบบ
ใช่
emotional มากกว่านี้
ใช่เราคิดผิดมาก แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ถือว่าได้อยู่
มาแต่มันก็อินแหละเพราะว่าสิบห้าวันเนาะเก็บกระเป๋าไปทำอะไรนู่นนี่นั่นด้วยกันได้เยอะแล้วมันเป็นแบบว่าเหมือน
ใช่ก็เข้าใจได้
ความทรงจำอะ
good memory จริงๆอ่ะใช่
จริงๆมันแบบมัน big memory ในในในชีวิต
อืมอืมอืม in my life อืม
มากอะอืม
อืม คือการที่พวกเขาจะแบบมีเวลาใช้ชีวิตด้วยกัน สิบห้า วันมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยอะไรเงี้ย
ใช่แล้วแบบพอมันจบลงเข้าใจเลยที่ที่พี่ฮาร์ทที่พี่ขุนที่หลายคนมีน้ำตาซึมเพราะว่ามันนึกถึงช่วงเวลานั้นที่เรามีความสุขด้วยกันเนาะแบบเล่นเกมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อืม อืม ได้นอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออ ขุนพลฮาร์ทอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็นอนด้วยกัน เขาก็ร้องไห้ด้วยกัน
อืม
กูก็ไม่รู้ว่าที่เขาร้อง
เรือนหอเรือนอะไร
ก็ไม่รู้นะคะว่าที่เขาร้องไห้เนี่ยเพราะว่าเขาเหงาหรือว่าเขาคิดถึงช่วงเวลาที่เขานอนด้วยกันหรือเปล่านะ
ผีเข้าหรือเปล่าคะแม่
โอ้ยแกก็
แม่
เขากลับมาเขาก็นอนด้วยกันได้ค่ะ
เอา
อืม
ถูก
แต่ชอบชอบชอบจังหวะที่เปอร์อะไปลูบหัวพี่ฮาร์ดอะคือความ
อืมอืม
อืม
น้อ
คือความ
งแล้วพี่ฮาร์ดเป็นพี่อะแล้ว
คือถ้าอีกทีหนึ่งกูจะตัดให้ขาดเลย
แล้วแล้วคือแบบหัวแบบคือเอ็นดูพี่อะเข้าใจป้ะมันมีความแบบอบอุ่นมวลอะไรก็ไม่รู้
เออ เออ เอาคอปเปอร์เด็กกว่าเหรอ
ใช่คอปเปอร์เด็กกว่า
อืมโอเคโอเคเออเออใช่เพิ่งวันเกิดพี่ฮาร์ดไปนี่หว่าใช่พี่ฮาร์ดโตกว่า
อืม พอน้องมาลูบหัวน้องแล้วพี่ฮาร์ดก็ยื่นมือกลับ่ไปอะมันทำให้กูแบบ
ใช
อืม
ไม่รู้ดิมันแบบโอ๊ยเหมือนแบบหันไปก็ยังมีกันและกันอยู่ตรงนี้ของจริงจากเนื้อเพลงอะเนาะอืม
อืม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 คือถ้าหันไปก็เจอพี่ขุนพลแน่นอนอ่ะ
อืม
จะชิมให้ได้
เออก็เข้าใจได้อืมแต่ว่าหันไปก็เจอทุกคนแหละ
เออ เออ
แต่คุณพลอาจจะเด่นสุดไง
ถูก
แต่ว่าหันมาก็ยังเจอหนูนะคะ
อืม
อืมไม่เจอค่ะมองไม่เห็น
แม่เขาด่ามึงดำอ่ะ
กูไม่ได้พูดนะ
อีนี่ดำมากเลยอ่ะ อีนี่เขอะเวอร์
ถึงหนูจะดำแต่หนูก็เป็นอีดำที่รักพี่อะค่ะ
อีดำปักเป็ด
อุ้ยหัวโขก
อ่ะจบคลิป
เย
อ้าว
้
ก็ต้องมาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่าคอนเทนต์ของบัสเนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรพวกเราเนี่ยได้เสพได้ส่งกันอีกเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะทุกคนใช่
จริง มึงไม่อยาก react เลยอะไม่อยาก
โอ้ยจริงๆรู้สึก
เอา
ไม่อยากไม่อยากไป
ผูกพันอะ
react อี พี สิบสามเลยอะคือมันจะจบอะกูไม่อยากให้มันจบอะเราตัดจบแค่วันนี้
อืม
อี พี สิบสองเลยมันจะได้ไม่จบไง
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
เข้าใจได้
เดี๋ยวกูไปดูพี่สาวคนเดียว
อืม
<laughs> ไปสอบคนเดียว
ไม่แต่ อีพีสิบสาม มันจะเป็น อี พี ที่รวมทุกอย่างคิดว่านะ
จริง อืม
อืม แล้วก็ประกาศผลผู้ชนะด้วยว่าใครชนะรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออใช่ใช่
อารันอยู่แล้ว
เนาะ
ก็ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้พี่มาร์คคริสอาจจะเป็น
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
เอออาจจะเออ
เพราะว่าที่หนึ่งที่สองคู่กันมา
เขาก็อืมใช่ใช่หรือจะเป็นโต
หรือจะเป็น
หรือจะเป็นโตยจาก
ย โกยโตย
มาเลยสีโขยจากอันดับหนึ่งมาเป็นอันดับหน่วยเลย
หรือจะเป็น เอ เอ ที่เหนือดราม่าทุกอย่าง
เออเพราะเอก็เกาะเรนจ์กลางๆอยู่เนาะมีสิทธิ์โอเค
ใช่ ก็เป็นไปได้
อ่ะรอดูรอดู
อืม
ก็ต้องมาติดตามรับชมกันค่ะทุกคน ก็ฝากทุกคนไป support ตัวเพลงภาพเราหรือว่า Good Quality Picture ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะก็ฝากกดไลค์
yes
กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่องของพวกเราเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย
บายบายเอา ของมึงอีกแล้ว